สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> ขออภัยครับวันนี้อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะเพราะว่า เมื่อคืนก็ดึกฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่า Champions League นะครับลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายPSV ไฮเฟนนะครับ2-3 นะครับก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดเดี๋ยวเราไป ติดตามข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะเมื่อคืนนี้มีข่าวที่น่าสนใจ อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็วันนี้ขออนุญาต ดูข่าวของมาคัสแรชฟอร์ดสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดนะเมื่อคืนนะ รูเบนอโมริมเนี่ยก็มีการ สัมภาษณ์ก่อนที่จะเล่นเกมยูโรปาลีกคืนนี้นะครับก็ พูดประมาณว่า อยากให้มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยปรับตัวเองในการ เขาเรียกอะไรในการใช้ชีวิต ทั้งในสนามและก็นอกสนาม นะครับนี่คือจะบอกว่าไงดีเป็นการพูดในเชิงบวกนะ ในเชิงบวกของ มาคัสแรชฟอร์ดนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยินนะ ก่อนหน้านี้ก็มีแต่แบบข่าวที่แบบ สัมภาษณ์แบบในเชิงลบอ่ะนะคือ ตอนนี้เนี่ยอาจจะ นี่คือ การส่งสัญญาณในเชิงบวกนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือ ต้องการให้มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาเป็นแรชฟอร์ดคนเดิมนะครับเพราะว่าจริงๆยังไงเสียเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ยคงจะ ไม่ได้ย้ายอยู่แล้วนะครับก็ รูเบนอโมริมก็อาจจะมองว่า เขาก็ อาจจะอยากส่งนะอยากส่งมาคัสแรชฟอร์ดลงสนาม ก็เป็นได้นะใครจะไปรู้นะเพราะว่านักเตะเนี่ยมันยังมี ประสิทธิภาพยังมี หลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดนะอยู่ไปเถอะ นะอยู่ไปเถอะอยู่เล่นไปเถอะนะฮะส่งลงสนามไปเถอะเพราะว่าการใช้ชีวิตนอกสนามเนี่ยมัน ก็มี นักเตะหลายๆคนมันก็ทำแบบนี้นะคือ แต่อาโมริมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เข้มงวดนะเข้มงวดนะก็การใช้ชีวิตนอกสนามของมาคัสแรชฟอร์ด นะนี่คือข่าวแรก ข่าวที่2ครับล่าสุดของล่าสุดเลยครับวันอังคารที่ผ่านมานะครับ อาร์เซนอลครับ ยื่นซื้อโอลี่วัตกินอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นะ สิ่งที่อาร์เซนอลต้องการณตอนนี้นะณตอนนี้เลยก็คือ หน้าเป้าครับ เจซุสเจ็บ อะไรอ่ะอีกคนหนึ่งเจ็บนะไอ้ กองหน้าฝั่งขวานะ บูกาโน่ซาก้านะครับเจ็บ นะอาร์เซนอลยื่นไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับที่ มีข่าวหลุดออกมานะ อาร์เซนอลยื่นไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขว่า ยื่นซื้อในราคาเท่าไหร่นะ ยื่นซื้อในราคาเท่าไหร่แล้วก็ แอสตันวิลล่าตอบอะไรออกมาบ้างนะครับก็รอกันนิดนึงเมื่อคืนนี้ล่าสุดนะครับเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะ นะบุกไปชนะใครล่ะเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวขอดูนิดนึง ขอดูนิดนึง จำไม่ได้เมื่อคืนนะครับ อาร์เซนอลบุกไปชนะคิโลนา 2-1 นะครับทาง นักข่าวเนี่ยก็ไปถาม อาร์เตต้าครับแต่ว่าอาร์เตต้าก็ยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า มีการยื่นซื้อหรืออะไรนะครับแต่ว่าข่าวเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วนะครับข่าวเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วว่าอาร์เซนอลยื่นซื้อโอลิวัตกิน อย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่มีก็คือท่าทีของแอสตันวิลล่านะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยปล่อยไปหลายตัวนะใน หน้าหนาวเนี้ยดูรันก็ไปนู่นแล้วครับไปซาอุแล้วนะครับ จอห์นดูรันนะครับก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอสตันวิลล่าก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งอ่ะทีนี้เราไปดู ยูฟ่า Champions League ก่อนดีกว่านะ ไปดูยูฟ่า Champions League บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยูฟ่า Champions League นะครับเตะนัดที่8ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจบ league phase ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะจ่าฝูงในตอนนี้นะครับเข้าป้ายด้วยอันดับ1ส่วน เอาผลก่อนดีกว่านะครับผลเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายเปเชนะครับ 3-2 นะครับบาเยิร์นเนี่ยก็ชนะ บาติสลาวานะครับ 3-1 เลเวอร์คูเซ่นชนะสปาร์ตาปาร์ค 2-0 ดอร์ทมุนด์ชนะชัคตาโดเนตนะครับอาร์เซนอลชนะคิโอ 2-1 บาร์เซโลนาเสมอ อตาลันตานะครับแมนซิตี้ก็ทำสำเร็จครับชนะ ขับบู 3-1 นะฮะเรอัลมาดริดก็บุกไปชนะแบรส ลองนะลอลิวนะครับก็ถล่มเฟเยนูร์ดเลยนะครับ 6-1 ยูเว่ก็แพ้เบนฟิก้าไป 2-0 แอตตันวิลล่าก็ชนะเชลเซลติกนะครับ 4-2 แอตมาดริดครับ ก็ชนะ ซาวบวกไป 4-1 นะครับก็ โอ้ไล่กันยาวเลยนะครับสำหรับยูฟ่า Champions League นะไล่กันยาวเลย ก็ไปสรุปแบบนี้ครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 8 เนี่ยเข้ารอบอัตโนมัตินะครับเข้ารอบอัตโนมัติ ก็มี ลิเวอร์พูลครับเข้าอันดับ 1 นะครับมี 21 แต้มบาร์เซโลนา อันดับ 2 อันดับ 3 อาร์เซนอล 4 อินเตอร์ 5 แอตมาดริด 6 เลเวอร์นะครับ 7 เรียวแล้วก็ 8 แอสตันวิลล่านี่คือทีม ที่เข้ารอบอัตโนมัติ ใน ยูฟ่า Champions League ในฤดูกาลนี้นะครับก็ไปรอ น็อกเอาท์นะครับ9ถึง24เนี่ยต้องไปน็อกเอาท์ก็มีการจับสลากมีเดี๋ยวจะมีการจับสลากในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ 29 ถึง4ถึง 24 เนี่ย นี่คือต้องไปเพย์ออฟกัน 3 ทีมจากอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยเข้ารอบอัตโนมัติส่วนแมนซิตี้เนี่ยต้องไปเพย์ออฟ นะครับก็ไปรอลุ้นกันครับเด็กเด็กเรือใบทั้งหลายนะครับก็ไปรอลุ้นเอาว่า จะเจอใครนะครับทีนี้อ่ะเราไปดู ของลิเวอร์พูลดีกว่า โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเจอนะ คือลิเวอร์พูลไม่ได้เจอทีม คือเข้าหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เจอทีมอันดับสุดท้ายนะก็คือเอาไปเตะกันก่อนเอาไปเตะ คัดกันมาก่อนแล้วค่อยมาเจอลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลจะลงเล่นใน Champions League เนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนู่นเลย มีนาเลยเดือนมีนาเลย เพย์ออฟในเดือนกุมภาเนี่ยก็เป็นเพย์ออฟของ ทีมอันดับ 9 ถึง 24 นะครับทีมที่จะมีโอกาสเจอกับลิเวอร์พูลนั่นก็คืออันดับ 15 ก็คือเปแอสเช นะ 4 ทีมนะที่มีโอกาสจะเจอกับ 1 กับ 2นะอันดับ 1 ก็คือลิเวอร์พูล2 ก็คือบาเยิร์น อันดับ 15 ก็คือ เปแอสเช กับเบนฟิก้าเพราะว่า คู่นี้มันจะต้องเตะเพย์ออฟกันก่อนใครชนะถึงเข้าไปเจอนะครับแล้วก็ไปรอลุ้นการจับสลากกันอีกทีหนึ่งก็คือ 15-16 ก็คือเปแอสเชกับเบนฟิก้า แล้วก็แบท กับเฟเยนูร์ด นะครับนี่คือทีม ที่มีโอกาสจะเจอลิเวอร์พูล กับ บาร์เซโลนาก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้มีการจับสลากอะไรกันเลยนะครับหนึ่งก็คือมันจะต้องไปจับสลากว่าลิเวอร์พูล จะอยู่โถหนึ่งอาจจะอยู่ สายบนนะเขาเรียกสายบนนะ ในภาษาของ ฟุตบอลนะก็คือ คนไทยจะเรียกสายบนสายล่างนะก็คือมันมีแบ่งออกมาเป็นกลุ่ม นะ อันดับหนึ่งถ้าอยู่สายบนอันดับสองอยู่สายล่างนึกออกไหม มันก็จะเอาทีมที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คืออันดับ15ก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเปเช กับเบนฟิก้าไปเพย์ออฟกันก่อนชนะแล้วค่อยมาเจอ จะไปอยู่สายบนหรือสายล่าง 15 16 แล้วก็ 17 กับ 18 นี่คือทีมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับใน รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะลิเวอร์พูลก็จะลงเล่น Champions League เนี่ยเดือนมีนาก็มีโอกาส พักไปยาวๆเลยก็คือร่วมเดือนนะร่วม 1 เดือน เกมพรีเมียร์ลีก ก็มีอยู่แล้วแล้วก็มี FA เข้ามาคั่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ลีกคัพเนี่ยก็เหลืออีกไม่กี่เกมแล้วก็จะจบแล้วนะครับก็ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะ ได้พัก แบบเต็มๆพอสมควรนะครับก็สำหรับ ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะก็เตะถี่ยิบเหลือเกินนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวมีการจับสลากอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ